สวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับ ผมพ่อใหญ่หวังไทยบ้านศรีสะเกษกันเองอย่าเกรงใจกันครับมารายงานโตคือเก่า <laughs> มื้อนี้ครับวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมกสิมาอัปเดตนะครับสถานีกลางบางซื่อนำแล้วก็สิมาเบิ่งประชาชนคนไทยครับ มาฉีดวัคซีนนะครับแก้โรคโควิดนำ นะครับว่าประชาชนตื่นโตกันบ่มาฉีดหลายบ่อยู่กรุงเทพมหานครนะครับอยู่สถานีกลางบางซื่อซึ่งเป็นศูนย์กลางนะครับระบบรางที่ใหญ่ที่สุดนะครับในอาเซียนในตะวันออกเฉียงใต้นี่ละคันเปิดเปิดใส่บริการรู้สึกว่าเพิ่นสิเปิดนะครับประมาณต้นเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่ล่ะผมก็เลยมาเก็บภาพเก็บบรรยากาศประชาชนคนไทยครับมาฉีดวัคซีนนะครับอยู่สถานีกลางบางซื่อนะครับตอนนี้ผมก็ถ่ายอยู่หน้าสถานีครับเวลานะครับ สิบโมงสิบสองนาที สิบนาฬิกาสิบสองนาทีครับ สี่โมงเช้า มันภาษาอีสานเขาว่านะครับอ่าผมสิถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับเด้อตอนนี้ผมอยู่หน้าสถานีนะครับ อ่าเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆพ่อแม่พี่น้อง ทางพี่ทางเขามาครับประชาชนคนไทยที่มาฉีดวัคซีนหรือว่าแท็กซี่มารับผู้โดยสารก็สิเขามาฟังนี่แหละครับนี่ครับกำลังลางเขามาเต็มกันเลยครับ ตัวนี้ผมถ่ายเบิ่งก็เป็นสิเป็นสวนยอมพวกต้นวงต้นไม้สวนนะครับ เพิ่นตกแต่งครับสำหรับให้ประชาชนนะครับที่มารอญาติพี่น้องได้นั่งพักผ่อนหย่อนใจในอนาคตนะครับเนาะ เก็บภาพบรรยากาศเด้อพ่อแม่พี่น้อง นะครับ พ่อใหญ่หวังไทยบ้านศรีสะเกษนะครับมาเก็บภาพบรรยากาศประชาชนคนไทยครับมาฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิดนะครับที่สถานีกลางบางซื่อพ่อแม่พี่น้องป้องปายได้เบิ่ง หรือว่าทั่วโลกนะครับได้เบิ่งนะครับ ว่าประชาชนคนไทยครับ กระตือรือร้นในการฉีดวัคซีนครับเพื่อป้องกันโรคโควิดเพื่อที่ได้เปิดประเทศต่อไป นะครับ ฉีดแล้วมันก็ป้องกัน ได้อยู่นะครับผมก็ สิหาเวลาหาโอกาสช่องทางไปฉีดวัคซีนนำเขาคือกันละ ผมก็บ่ได้ฉีดดอกแต่ว่าก็สิหาช่องทางไปฉีดอยู่ มีเวลามีโอกาสนะครับ เก็บภาพบรรยากาศทั่วไปให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายได้เบิ่ง นะครับเนาะ รถเมล์เพิ่นก็เปิดให้แล่นเข้ามาอยู่เลยครับรถเมล์นี่ จักสายหยังแหน่ผมก็บ่ฮู้ ก็หลายสายอยู่ พอเพิ่มความสะดวกสบายให้ประชาชนครับ เพิ่มความสะดวกสบายให้ประชาชนที่จะมาฉีดวัคซีน นะครับจึงมีรถเมล์หลายสายครับวิ่งผ่านสถานีกลางบางซื่อนะครับ นะครับ ก็ ตอนนี้ก็เข้าได้สองทางเนาะทางคุณก็ รถเมล์แล่นเข้ามานะครับคุณทาง ถนนทางคุณก็สิติดเอสถานีเลยที่รถเมล์แล่นเข้ามาได้เพราะว่าให้ประชาชนสะดวกสบายในการลงรถเมล์แล้วก็ย่างเข้าสถานีกลางบางซื่อไปฉีดวัคซีนเลย นะครับ นะครับเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องปองปายครับมีเวลามีโอกาสกลับไปลงซื้อลงหยังเลยครับ ฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิดสิได้เปิดประเทศ สิได้บ่ได้ใส่แมสกัน ทางพี่ก็ทางออกไปก็มีทางเข้ามาก็มี นะครับนี่ ออกไปทางหุ่นนะครับ อันตรงไปทางหุ่นนะครับก็ออกไปทางอตก นะครับ ไป เลี้ยวซ้ายกับไปทาง นะครับขนส่งหมอชิดก็ได้มันไปได้ทั้งสองทางนะครับ นะครับมันไปได้ทั้งสองทาง เก็บภาพบรรยากาศประชาชนคนไทยครับกระตือรือร้นในการฉีดวัคซีนที่สถานีกลางบางซื่อ ป้องกันโรคโควิด นะครับ ไปเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งไปเรื่อยๆพ่อแม่พี่น้องปองไป มันก็สิมีทางทางเข้าทางออกทั้งสองทางครับ ทางออกไปทางพุ่น ติดสถานีก็มีทางออกทางพี่ทางริมริมสวนยอมทางพี่ก็สิมีทางเข้ามาประชาชนขับรถเข้ามาก็มันสิเป็นชาวแท็กซี่เพิ่นก็มาฉีดวัคซีนนำ หรือเพิ่นก็บางคันก็อาจสิมารับผู้โดยสารสำหรับแท็กซี่เนาะ นะครับ ออกมาหลายครับนั่นครับ กำลังเข้ามาเต็มอยู่นะครับ บรรยากาศ รถไฟเข้ามาเต็ม กำลังเข้ามาเต็มครับ รถ เต็มเลยครับ ประชาชน พาญาติพี่น้องเพิ่นกำลังเข้ามาเต็มเลยครับ โอ้เข้ามาเต็มเลย ออก ตอนนี้ก็ออกไปทั้งสวนยอม ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องบอกของปลายเบิ่ง เอฟ ซี ครับ ไปทั้ง รางรถไฟ ไป ครับ ตอนนี้ก็ ออกไปตั้งหุ่นได้ ทั้งเขามากก็มี ทั้งทางออกทั้งเขา คนเฮ็ดไว้เนาะครับเนาะ เก็บภาพบรรยากาศนะครับประชาชนมาถ่าย บ่แม่นมาถ่ายเก็บภาพบรรยากาศประชาชนคนไทยมาฉีดวัคซีน นะครับกันโรคโควิดเนาะครับเนาะ ผมว่าพี่น้องปองไปได้เบิ่งอย่างเต็มอกเต็มตาก็ ถือโอกาส อัปเดตสถานีกลางบางซื่อไปนำนะครับ ได้ยินว่ารัฐบาลเพิ่นก็สิเปิดใช้บริการประมาณต้นเดือนพฤศจิก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีนี้แหละครับ ต้นเดือนพฤศจิกายนปีนี้แหละเพิ่นว่าสิเปิดใช้บริการสถานีกลางบางซื่อนี่ครับ นะครับซึ่งเป็นศูนย์กลางระบบรางที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนะครับในอาเซียน นะครับในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็ว่าได้นะครับ นะครับถ่ายภาพบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องปองปายได้เบิ่งไปเรื่อยๆก่อนเนาะ
ตัวนี้มีเอกสาร
นะครับ
แล้วนะครับเรียนเชิญครับเข็มสองครับ
ไปบ่ทันได้ลงดอกลงซื้อก็มีเวลามีโอกาสก็ ไปลงซื้อได้ครับ ฉีดวัคซีน ป้องกันโรคโควิดสิได้เปิดประเทศได้ นะครับเศรษฐกิจสิได้ดีแน่จังน้อย เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ครับเอา ถ่ายบรรยากาศไปเรื่อยๆให้พ่อแม่พี่น้องปองปายได้เบิ่ง ครับ แม่ก็เข้ามาเรื่อยๆ ทั้งรถแท็กซี่ทั้งรถตู้มีเบิดรถเมล์ เก็บภาพบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องปองปายได้เบิ่ง
เอกสารสีเขียวนะครับเข็มสองเรียนเชิญด้านในประตูหนึ่งเลยนะครับคุณพี่เรียนเชิญเลยครับ เตรียมเอกสารสีเขียวกางไว้รอที่เจ้าหน้าที่ด้านในเลยนะครับเอกสารสีเขียวนะครับเตรียมไว้รอเลยนะครับ
หลายคักครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนมา ฉีดวัคซีนเนี่ยหลายครับ
ขออนุญาตนะครับสองแถวนะครับขออนุญาตสองแถวนะครับซ้ายขวาได้เลยนะครับ ถือเอกสารสีเขียวไว้รอเลยนะฮะ
ครับนี่แหละประชาชนเพิ่นก็ ลงรถเมล์แล้วก็เดินเข้าอาคาร ผู้โดยสารสถานีกลางบางซื่อเลยครับส่วนโซน ถนนที่ติดไอ้สถานีเนาะเพิ่นก็ ให้รถเมล์แล่นเข้าโซนหุ่นใดติดสถานีประชาชนลงจากรถเมล์ก็ย่างเข้าอาคาร ประชาชนนะครับลงจากรถเมล์ก็แล้วนะครับก็เดินเข้าอาคารนะครับสถานีกลางบางซื่อเลยครับ เพื่อนะครับเพิ่มความสะดวกสบายให้กับประชาชนนะครับจึงมีถนน เมนด้านในนะครับให้ประชาชนที่จะนั่งรถเมล์เข้ามาฉีดวัคซีนได้ นะครับ ขอมาเรื่อยๆพ่อแม่พี่น้องปองปาย ไปบรรยากาศทั่วไปให้พ่อแม่พี่น้องปองปายได้เบิ่ง มาเรื่อยๆครับรถเมล์ครับแล่นมาเรื่อยๆ ขนประชาชน นะครับนำประชาชน นะครับทุกสาขาอาชีพ วันนี้นะครับรู้สึกว่าจะเป็นเข็มที่สองนะครับ ที่ผมมาถ่ายคลิปวันนี้นะครับ เห็นพิธีกร นะครับ ประกาศว่า วันนี้นะครับเป็นเข็มที่สอง สำหรับไปเข็มแรกกับบ่มีสิทธิ์ <laughs> มื้อนี้ นะครับนะครับประชาชนเพิ่นก็ลงรถเมล์แล้วก็ย่างเข้าไปทางในพุ่นแล้วครับ ย่างไปทางใน นะครับ ช่วยกันคนละไม้ละมือนะครับเพื่อป้องกันโรคโควิด นะครับ มีเวลามีโอกาสก็ไปลงชื่อนะครับลงชื่อแล้วก็ นะครับ ฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิดจะได้เปิดประเทศเศรษฐกิจก็จะได้ดีๆหน่อยนะครับ ครับจะจะไม่ได้ใส่แมสกันจะได้เปิดปากเดินไปทำทำงานแบบสบายๆนะครับ ครับ มื้อนี้ ผมก็ขอขอบคุณขอบใจ เอฟ ซี หลายๆที่ติดตามคลิปผม มาเบิ่งประชาชนคนไทยครับ มาฉีดวัคซีนนะครับมาฉีดวัคซีนนะครับที่สถานีนะครับวอปิดอีกละตัวน้องพ่อแม่พี่น้องพ่อใหญ่หวัง <laughs> มาฉีดวัคซีนครับที่สถานีกลางบางซื่อซึ่งทางรัฐบาลครับได้เปิดบริการตรงนี้ชั่วคราวให้ประชาชนนะครับมาฉีดนะครับฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิดนะครับเพื่อจะได้เปิดประเทศเร็วๆเศรษฐกิจจะได้ดี ประชาชนคนไทยจะได้หากินคล่องๆจะได้ไปทำทำงานไม่ต้องใส่แมส นะครับก็ช่วยๆกันคนละไม้ละมือเนาะประชาชนคนไทยครับมาฉีดกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อผมก็สิหาสองทางเวลา ไปลงเวลาไปฉีดน้ำเขาคือกันละนะครับ ห่วยเถามากก็ย่านตายคือกันได้เนาะ <laughs> วันนี้ผมก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องปองปายหลายๆครับขอให้อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีฮี่ปลอดภัยจากโรคโควิดกันทุกคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ